คนอินเดียประหลาดใจเมื่อประเทศไทยไม่ได้มีแค่ร้านนวดอย่างที่พวกเขาเคยได้ยิน เมื่อยูทูบเบอร์ชาวอินเดียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ถ่ายทอดภาพของประเทศไทยให้กับชาวอินเดียได้ชม ชาวอินเดียถึงกับบอกว่า นี่คือด้านที่แท้จริงของประเทศไทย ซึ่งคนทั้งโลกรู้ แต่ว่าคนอินเดียเข้าใจผิดมาตลอด และบางท่านถึงกับบอกว่าวิดีโอนี้แหละจะทำให้พ่อแม่ของพวกเขาอนุญาตให้มาที่กรุงเทพ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และความคิดเห็นจากชาวอินเดีย พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทางอัพคอมเมนต์ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Ronnie and Barty ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์จากประเทศอินเดีย ที่ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งช่องของพวกเขานะครับ มีผู้ติดตามกว่า 3.31 แสนคน โดยในวิดีโอพวกเขาได้มีการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นวัดโพธิ์ วัดอรุณ มีการไปสำรวจห้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ เดินสยามสแควร์ แล้วก็ไปเยี่ยมชมตึกมหานคร โดยการเดินทางของพวกเขาในประเทศไทยนะครับ เขาจะใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น 60 วัน เพื่อสำรวจประเทศไทย โดยที่พวกเขาทั้งคู่ได้เคยมาแต่งงานที่ประเทศไทยแล้วในปี 2016 และพวกเขาก็สัญญาว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่นี่ โดยในวิดีโอนี้พวกเขาได้มีการถ่ายทำในต่างประเทศเป็นครั้งแรก และเขาก็เลือกประเทศไทยเป็นสถานที่แรก โดยพวกเขาได้กล่าวไว้ในวิดีโอว่า ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้มาถึงกรุงเทพและนั่งรถไฟเพื่อเข้าเมือง คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงจากชานเมือง และเมื่อคุณมาถึงที่นี่ก้าวเท้าออกไป คุณจะถูกกระหน่ำทันทีด้วยเสียงของการจราจร ซึ่งมันราวจะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่กรุงเทพ คุณจะหนีไม่พ้นกลิ่นอาหารตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก พลังงานของกรุงเทพเทียบไม่ได้กับเมืองอื่นๆ ที่เราเคยเห็นมาก่อน แต่ว่าท่ามกลางความโกลาหลก็มีความสงบของแม่น้ำ ความสงบของวัดหลายร้อยแห่งที่กระจายอยู่ทั่วเมือง และรวมถึงความสงบของคลองและสวนสาธารณะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือท่าทางอันสงบเสงี่ยมและสุภาพของคนไทย โดยเขานะครับได้มีการไปเยี่ยมชมตึกมหานคร ซึ่งคุณบาร์ตี้ได้บอกว่า การเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองในแบบนี้มันแทบจะเหมือนกับหยุดหายใจเลย นอกจากนี้พวกเขายังได้มีการเดินเที่ยวตลาดจ๊อดแฟร์ ได้ลองชิมเล้งแซบซึ่งพวกเขาบอกว่าพวกเขาได้เห็นจากวิดีโอการท่องเที่ยวว่าจะต้องรับประทานสิ่งนี้ หลังจากนั้นพวกเขาได้มีการเดินทางไปที่วัดโพธิ์ โดยในบางช่วงบางตอนของวิดีโอ คุณบาร์ตี้ได้บอกว่า เมื่อวัยเด็กภาพแรกที่เธอได้เห็นเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ พระพุทธรูปนอน ซึ่งก็เป็นภาพฝังหัวภาพแรกทันทีที่นึกถึงประเทศไทย แล้ววันนี้เธอก็ได้มาสัมผัสจริง ๆ แล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่เหนือจริงมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มีการเดินทางไปที่วัดอรุณนะครับ โดยเขาบอกว่านี่คือเป็นวัดที่เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพ และมันก็ดูอลังการมาก ที่นี่คือสวรรค์ของเหล่าอินสตาแกรมเมอร์เพราะว่าที่นี่นั้นถ่ายรูปได้สวยจริงๆ และนอกจากนั้นนะครับเขายังได้มีการไปสำรวจห้างในกรุงเทพ ซึ่งเขาบอกว่าในกรุงเทพมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่บ้าคลั่งมาก มันไม่ใช่แค่ห้างสรรพสินค้า แต่ว่ามันดูเหมือนกับเมืองในร่ม และมันก็ดูเหมาะกับกรุงเทพ โครงสร้างมหึมาที่มีการเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด คุณแทบจะไม่โดนแดดเลย คุณสามารถเพลิดเพลินทุกอย่างที่นี่ตั้งแต่อาหารไปจนถึงการช้อปปิ้ง และหลังจากนั้นนะครับเขาได้มีการไปเยือนสยามสแควร์ ซึ่งวันนั้นมีการปิดถนนพอดี โดยคุณบาร์ตี้ได้บอกในวิดีโอนะครับว่า ที่นี่เต็มไปด้วยวัยรุ่นเป็นจำนวนมาก ดูทันสมัย ฉันมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ทางด้านคุณรอนดี้ได้บอกว่า ถ้าคุณถามผมเกี่ยวกับพื้นที่สยามสแควร์นี้ มันเหมือนกับเมืองในอนาคตในปี 2054 ทุกอย่างมันดูสดใหม่มาก แล้วมันก็เต็มไปด้วยแสงไฟ และเขาก็บอกไว้ในวิดีโอด้วยนะครับว่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจวัฒนธรรมของพวกเขา แล้วรู้สึกได้ทันทีจากการเป็นส่วนร่วมของเมืองนี้ ที่เมืองนี้มีความรู้สึกอิสระอย่างน่าประหลาดใจในชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของรถไฟใต้ดิน เรื่องของอาหาร การนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ถนน อาคารต่างๆ แม่น้ำ วัดวาอาราม และที่สำคัญที่สุดที่เราได้สัมผัสก็คือคนไทย เขายังบอกด้วยนะครับว่า นี่มันเป็นเสรีภาพแบบที่เราไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว และนอกจากนี้พวกเขายังได้มีการไปท่องเที่ยวอีกหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองโบราณ เยาวราช เชียงใหม่ หรือว่าภูเก็ต ซึ่งจากในวิดีโอดังกล่าวนะครับ มีประเด็นเล็กๆ ในช่วงต้นของวิดีโอ ซึ่งคุณดอนนี่ได้พูดถึงเกี่ยวกับทัศนคติที่ชาวอินเดียส่วนใหญ่มองประเทศไทย และในช่องความคิดเห็นก็มีชาวอินเดียเข้ามาพูดถึงประเด็นนี้กัน โดยได้มีการบอกว่าทัศนคติของพวกเขาหลังจากได้ดูวิดีโอนี้แล้ว มันก็เปลี่ยนไป และรวมถึงหลังจากที่ได้ดูวิดีโอก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทย เอาละครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวอินเดียกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรก ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมรู้แล้วว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังพัฒนา แต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ให้ตายสิ ประเทศนี้พัฒนาไปได้อย่างถูกทาง ซึ่งอินเดียควรจะเรียนรู้จากสิ่งนี้ ช่างเป็นการผสมผสานระหว่างชีวิตในเมืองและความสงบของธรรมชาติ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเคยไปเมืองไทยครั้งหนึ่งแล้ว และสิ่งที่คุณถ่ายทอดเกี่ยวกับประเทศไทยนั้น มันก็ออกมาสวยจริงๆ